สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับเดือนอีกแล้วเนาะค่ะ มามื้อนี้ได้เบ็ดเนาะค่ะ มื้อนี้มาปักเบ็ด เป็นเหยื่อกับคือเหยื่อฮวกเนาะค่ะ เหยื่อฮวก ไหน เออ เหยื่อฮวกไป หาหม่องใส่เบ็ด ข้ามคลองมา พู้น ไม้ โอ้ย หนัก หนักฮวก นั่น บ่มีหม่องไปซ้ำ
นั่นแหม ไปแหม ลงไป
ไปค่ะ เบิ่ง ถ้าไปเบิ่งเบ็ด จักหลังนี่ 50 หลังบ่ มันสิได้เท่าใด ไปลุ้นนำกันเนาะค่ะ หลังสิไปปักเบ็ด ใส่ไปเลยบ่ เอา เออ เอาค่ะ ไปเลยค่ะ เอาจ้าพี่น้องจ้า ติดแล้ว ติดแล้ว ติดยำยำยำอยู่ อู้ อู้ ตัวใหญ่บ่วะ ว้าว ตัวใหญ่อยู่ ว้าว ตัวยังใหญ่เลยวะ โอ้ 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 มีม มีม ตัวยังใหญ่แล้วค่ะ มันน่ะ โอ้ย หมานแล้วเนาะค่ะ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ พู้นนะคะ ใส่สวยๆ เลยเนาะค่ะ อ้า อุ้ย เบ็ดตำมือ ใส่สวยๆ จ้า อีกแล้วค่ะ อีกแล้ว โดนอีกแล้ว อีกแล้วนะคะ นี่ ฝั่งนี้ถืกนะคะ ฝั่งนี้ก็ถืกอีกเนาะค่ะ เอ้ย เนี่ย พุ่น เดี๋ยว โอ้ย เพิ่งใส่ปลาบ่ใหญ่ดอก <laughs> ตัวน้อยๆ นึง มาค่ะ ได้ปลามาหั่นสี่ห้าตัวเนาะค่ะ ก็เลยได้มาต้มปลากินเนาะค่ะ <laughs> ต้มปลาหม่องพักแรมเฮานี่ล่ะเนาะค่ะ นี่ค่ะ รถเฮาจอดอยู่นี่เนาะค่ะ นี่ค่ะ ต้มปลา มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆ นำกันค่ะ โอ้ ตาแซ่บ ตาแซ่บ ผักมาใส่แหน่
เดี๋ยว
ผักมาใส่ ผักมาใส่ ว้าว เบ็ดข่อย มันหลุดไปหรอ โอ้ เสร็จละปลา โอ้ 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 ดิ้นอยู่ ดิ้นอยู่ ดิ้นอยู่ซะ ดิ้นอยู่ มึง ตัวใหญ่ปานใดนี่ ลุ้นนำกันค่ะ โอ้ย นี่เนาะค่ะ อื้อหือ อันนี้ได้อยู่ค่ะ ลุ้นตัวนี้กันนะค่ะ โอ้ นี่ นี่เนาะค่ะ ตัวบ่ใหญ่ปานใดดอกนี่ แล้ว มาลุ้นนำกัน ตัวใหญ่บ่นี่ โอ้ย หลุด นี่ค่ะ อีกแล้ว ใส่งามๆ นี่เนาะค่ะ โอ้ เดี๋ยวเอาปลาก่อนเนาะค่ะ จ้ะ ขึ้นมาแล้ว โอ้ ใส่สวย มาเบิ่ง มาลุ้น โอ้ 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 เดี๋ยว นี่ตัวใหญ่บ่ล่ะนี่ โอ้โห นี่ค่ะ มันจะขนาดนี้เลยปลา เบ็ดหลังนี่ นี่ นี่ สิเหลือบ่เนาะนี่ พู้นน่ะ พู้นน่ะ เอา เดี๋ยวมาลุ้นนำกันเนาะค่ะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าจ้า เราก็มาตั้งแคมป์อยู่ตรงนี้เนาะค่ะ นี่ค่ะ อู้ กำลังมา ย่างหนุ่มๆ ได้บ่เนาะนี่ <laughs> กูเบ็ดมาแล้วเนาะค่ะ เอาเบ็ดมาแล้ว นี่ค่ะ รอบตอนเช้าของเดือน รอบตอนเช้า ได้ฮอดปลาไหล กับติดเบ็ดอีกอยู่สอง นี่คือปลาตายเมื่อคืนเนาะค่ะ ปลาตัวที่มันตายเมื่อคืนค่ะ ได้ประมาณนี้เนาะค่ะ กำลังเก็บเบ็ดเก็บของเนาะค่ะ นี่ค่ะ รถของเฮา เก็บของกลับบ้านเราเนาะค่ะ แล้วก็รอไปลุ้นนำกันเนาะค่ะ ว่าปลาสิได้หลายบ่ค่ะ <laughs> อันนี้คือแค่ส่วนหนึ่งเนาะค่ะ นี่ตัวที่มันตายเนาะค่ะ ในถังเนาะค่ะ นี่รอบเช้าของเดือน ใส่เบิ่ง ได้บ่ อย่าว่าบ่ได้ มันเขาติดหลายอยู่เด้ล่ะ มันเคิ่งโลอยู่เด้ล่ะ <laughs>
ใช่
นั่น กับเอานี่บ่ได้ รอบเช้าคือบ่ได้วะ
ล้างไปเบ็ด
ล้างแล้ว
ล้างแล้วยังขี้ดินเต็มอยู่
ล้างแล้ว
หม่องนอนก็โอ้
เดี๋ยวมึงไปชมผลงานมึง ว่าสิได้หลายปานใด โอ้ มันสิหมานอยู่ติ บ่ทันได้เทออกจากของตาซังเนาะค่ะ คุณเห็นแค่นี้ก็พอ หมานอยู่ดอกนี่
กระซังน้อย
<laughs> กระซังบ่ใหญ่ดอก กระซังน้อยๆ นึง เก็บใส่ปลาตัวน้อยๆ นึง
ใส่ปลากระซังเหมือนกับกระซังอะนะ ว่าปลาดุกตายสี่เดือน ต้องไป เขาต้องหอม
มาอีกหนึ่งคนเนาะค่ะ
เขาต้องหอมพุ่นวะ พูดไง ยับลงไปพูดอีกไหม
อู้ ตำน้ำไหลอยู่เลย
เออ ลงไปทาง
ได้บ่
ได้บ่เฒ่า บ่ได้
บ่ได้เลยติ
โอ้ย ได้โตงาม
เออ
ที่หาโตหนึ่ง
มึงทะลุเป้าแล้วยศมื้อนี้
ฮะ
ได้หลายเป็นประวัติการณ์แล้วมึง
ไอ้ตัวงามๆ ถอดออกมึง
เดี๋ยว เบ็ดแม็กคือเบ็ดติ๊กเลย
ใส่
ใส่เนี่ยมันเด่นเต็มกระตั้งเลยเหรอ
ย่างหมดคืน
ได้แน่อยู่ครับ
ได้ครับ
นักกีฬาเหรอ ใครอึดหยัง
เอาเนี่ยหัว
เนี่ยหัวครับ
โอ้ย
เนี่ยลูกออดเลย
ครับ
ลูกกบ
เที่ยวนี่แหละ
ใส่เบิ่งไม่
เจ็บจับจะเป็นไงวะ
ใส่
นี่มีแต่รุ่นนี้แหละ
อีหยังนี่ ปลากันบ่
ปลาครับ
ครับ
โอ้ อยู่ทั้งหมดให้เรา
เออ ได้เยอะอยู่จ้ะ
เดี๋ยวต้องขี้น้ำบอกมันก็อยู่นี่ของหยุด
เดี๋ยว
ปลาบูก็มีตัวนี้
ปลามันเริ่มลงคลองแล้ว
ในนามีแต่ตัวเท่านี้ เท่าปูมือนี่
อันนี้ใส่ในห้วยนี่นี่
ครับ
เดี๋ยวเช็ดเอาก่อน
ประวัติศาสตร์
ได้หลายอยู่
เสียดายอยู่
ฮะ เออ ใส่ลายด้ามไหม
ร้อยหลังเลย กับเหยื่อไส้เดือน
ลูกออดไส้เดือน เฉียด ดูวิ่งนามีแต่ตัวเล็กๆแล้ว มันเข้าคลองหมดแล้ว
กำลังเที่ยว
โอ้ย
ชมชม
ชม ชมหน่อย ชมหน่อย พี่นะบอก อุ้ย 4 โลได้ไหม
โอ้ยอยู่
ได้อยู่
ปลาตองกินได้หวยเลย
โอ้ เอ้า มีฮอดปลาตอง ว้าว
คือแนวเหรอ
หมานหมาน อู้
บ่ได้ทำเขาอีกแล้ว แพ้เขาอีกแล้ว
หมานอยู่จ้า ไป เอากลับบ้านเลย
ตัวใหญ่บ่จักตัวดอก
กลับบ้าน เอาคือบ่เอาอันนี้ยัง
บ่นี่อันตรายไปผม
กลับบ้านแล้วค่ะ บาย น้องขาวเรา
เดือนเมื่อกี้ได้จักตัว
มาถึงบ้านแล้วเนาะค่ะ เอามาเทปลาออกเบิ่ง
ตัวใหญ่
สิได้หลายปานใดเนาะค่ะ
โอ้ ประตูปลางามอยู่นี่
นั่นนะคะ โอ้ ว้าว
แม่
โอ้ ปลาดุกตัวนี้ไหม นี่เนาะค่ะ
โอ้
ผลงานเช้านี้ค่ะ หมานหมานหมานอยู่นะคะ
เงี้ยหวกติ กินหวกบ่